สิ่งอันดีอันเด่นอันงามอันเลิศอันประเสริฐจงบังเกิดมีนั่นเองนะจ๊ะประโยชน์เนาะก็นับว่าเป็นส่วนประกอบสิ่งหนึ่งประการใดก็ เรามาไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนในเงินตาแต่เรามาด้วยแรงศรัทธาอันเชื่อมั่นอันส่งเสริมให้ชีวิตมีสุขสันต์เพิ่มพูนนะเงินเรียกว่าโภคทรัพย์อารยทรัพย์ทั้งภายในและภายนอกขอให้เกิดสิ่งดีงามอันเป็นผลบุญทานที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นผลบุญทานที่ยิ่งใหญ่ก่อให้เกิดให้สร้างให้มีมีอยู่มากมายอยู่ที่การกระทำของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะทำกองบุญใดๆนะจ๊ะผู้โยมเนาะก็นับว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่เราได้มาสะสมฝากเอาไว้นะก็เรียกว่าเป็นกรรมทั้งสี่กรรมที่กรรมเกิดนะเป็นกรรมเก่ากรรมแก่กรรมเลิศเกิดประเสริฐศรีคือกรรมพ่อกรรมแม่กรรมที่เรานั้นสร้างมีส่งให้เรานั้นได้ต้องมาแต่เรียกว่า อโหสิกรรมซึ่งกันและกันนั่นเองนะเขาเรียกว่าอโหสิกรรม สิ่งหนึ่งสิ่งใดอันประกอบอันเลิศสิ่งประเสริฐเลิศประเสริฐศรีเราเรียกว่ากรรมพ่อกรรมแม่กรรมหนึ่งอันใดดีในวันนี้เราก็มากราบไหว้สักการะ ด้วยดอกไม้ธูปเทียนโพเงินโพทอง ฟังใช้นี่ธรณีสงฆ์อันบังเกิดเกิดขึ้นในจิตใจอันงดงามเนี่ยก็บอกว่าเรามาเสริมมาสร้างให้เกิดเป็นบารมีอันยิ่งใหญ่นั่นเองก็โมทนาสาธุในบารมีนะจ๊ะประโยชน์เนาะเนี่ยก็เรียกว่าสิ่งดีๆสิ่งงามๆด้วยเลิศด้วยประเสริฐจงบังเกิดขึ้น ในบุญกุศลที่สะสมเป็นเสบียงบุญเอาฝากไว้ ในบวรพระพุทธศาสนาเรามาเสริมเติมให้เป็นสิริมงคล เป็นบุญเก่าที่เรานั้นจะต้องชดต้องใช้ต้องเติม ด้วยกล่าวความกตัญญูกตเวทีสิ่งอำนวยประโยชน์นี้ก็เกื้อกูลให้ชีวิตของเรานั้นได้รับอานิสงส์เกื้อกูลในวันหน้า การสะสมเปรียบเสมือนเป็นน้ำน่าเรานั้นมีปัญญาอันพิจารณาโดยถ่องแท้อันแน่วแน่จงบังเกิดเกิดขึ้นในจิตใจ อันสว่างไสวสง่างามอันเลิศที่ ลือชา ขอให้เกิดว่าในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมอันหนึ่งอันใดที่ข้าพเจ้าเคยร่วงเกินต่อพ่อต่อแม่เอาไว้นานนมในวันนี้ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้แก่พ่อแก่แม่ในวันนี้ สิ่งใดสิ่งใดใจว่าเกิดเกิดขึ้น ก็ขอ บารมีบุญกุศลนี้ส่งให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยโพเงินโพทองนั่นเองนะจ๊ะประโยชน์ก็ นะเป็นโพที่เรานั้นได้สมมติเกิดขึ้นให้บุญกุศลนี้อันเกื้อกูลก่อให้เกิดนะประสิทธิผลอันงดงามนะก็เรียกว่าเป็นบุญที่จับต้องด้วยการกระทำนะไม่ว่าจะผลบุญนั้นใดนะเราตั้งอกตั้งใจมาแต่ไรมาแต่บ้านก็ตามนะผ่านอุปสรรคมาเนิ่นนานกว่าจะมาถึงยังวัดราชประสงค์แห่งนี้ได้มาเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งอำนวยประโยชน์เกิดให้มีอิ่มยิ้มขึ้นมาก็นับว่าเป็นโอกาสนะจ๊ะประโยชน์เนาะถึงแม้จะมากจะน้อยก็ไม่น้อยหน้าใครเพราะบารมีที่เราทำไว้ ฝากเอาไว้ที่วัดแห่งนี้ให้แก่สงฆ์ทำอันหนึ่งอันใดล้วนแล้วก่อให้เป็นบุญ เป็นต้นทุนที่เสริมส่งอันดอกนานนะก็เปรียบเหมือนดอกบัวนะจะประโยชน์เนาะ ที่เบิกบานอยู่บนเหนือม้าเท่ากับเปรียบว่าเรามีปัญญาอันเลิศอันประเสริฐเกิดขึ้นอยู่อย่างเนืองๆนะเหมือนอย่างเช่นในวันนี้เราก็ได้มากราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมทั้งหลวงปู่สงจันทสโร วัดสารารอยได้นำเอา ก็เรียกว่าองค์องค์ท่านมาประดิษฐานรูปจำลองหลวงปู่พร้อมธรรมสโร ท่านนั้นก็ได้มาประดิษฐานเป็นรูปจำลองเอาไว้ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มากราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อพร้อม อดีตเจ้าอาวาสวัดราชประสงค์หรือว่าวัดเขาใหม่แห่งนี้ ที่ท่านนั้นได้ดูแลมาเมื่อขณะชีวิตหนุ่มของท่านแล้วก็บูรณาจารย์ต่างๆรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่เรานั้นได้ประคองเอาไว้เขาบอกว่าไปที่หนึ่งฉันใดก็ตามนะจะประโยชน์เนาะเราก็จะได้รับอานิสงส์อันเกื้อกูล จงบังเกิดเกิดมีก็โมทนาสาธุนะจะประโยชน์เนาะ ในวันพรุ่งนี้นะจะประโยชน์เวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีจะทำพิธีการยกช่อฟ้าขึ้นด้วยกันช่วงเช้าด้วยกันสี่ต้น สี่หัว ในช่วงบ่ายขึ้นอีกสองหัวด้วยกันนะครับในยามเช้าถ้าท่านใดมีโอกาสมาร่วมกันแห่โห่มร้องให้คึกคัก ประทับ ทักษิณาอันเด่นอันงามก็โมทนาสาธุ หรือว่าท่านใดนั้นเลิกลาจากงานในยามเช้าจะมาช่วงบ่ายก็ได้นะจะประโยชน์เนาะเรามาก่อมาเสริมมาเติมยกช่อฟ้ากันในช่วงวาย ก็มีสิ่งอำนวยประโยชน์เกิดขึ้นอย่างมากมายเพราะว่าวันนี้เรามาแล้วเราได้มาผูกทัดสัญญาณผ้าสามสีบ่งชี้ที่วัดอันองค์ประกอบอันเกิดขึ้นอันเลืองว่าเลืองฤทธิ์ ได้เป็นทัศสัญญาณว่าข้าพเจ้าได้มาถึง อย่างวัดราชประสงค์ในงานปิดทองยกช่อฟ้าอันบังเกิดเกิดขึ้นเป็นเงินสะสมที่งดงามก็จะมีพระเดชพระคุณพระราชสิทธิ เจ้าคณะจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์และก็นายอำเภอนะครับได้มาร่วมในพิธีการต่างๆเราก็ขออนุโมทนาสาธุนะกับคุณโยมทั้งหลายถ้ามีโอกาสนะจะประโยมเนาะ เราจะประกอบความสำเร็จบังเกิดขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้นะเจ้าภาพทั้งสิบเอ็ดคณะก็ดีก็จะได้มารวมตัวกันนะก็เรียกว่าจับใส่สิงโตขึ้นไปนายกขึ้นไปสู่ยอดอุโบสถอันสูงเด่นสูงงามงามเลิศอันประเสริฐด้วยบารมีนะสิ่งทั้งหลายทั้งมวลล้วนแล้วก่อให้สร้างเป็นผลบุญทานที่ยิ่งใหญ่นะจ๊ะประโยชน์เนาะเนี่ยก็บอกว่าเรามาประกอบร่วมกันในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะมีส่วนร่วมในเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีก็จะทำพิธีการยกช่อฟ้าขึ้นไปนะจ๊ะประโยชน์เนาะ
สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับสามารถให้รางวัลกับนักเรียนได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนนะครับ
นะเขาบอกว่าตามหนึ่งอันใดวันนี้เรามาประกอบความดีผูกมัดสัญญาณผ้าสามสี
โรงเรียนธนาคารออมสิน ครับผม
อันสิ่งประเสริฐเกิดขึ้นก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนานะจ๊ะประโยชน์เนาะก็บอกว่าการสะสมต้นบุญบารมีนั้นอยู่ที่เราเพียบพร้อมน้อมนำพานำพาให้เกิดขึ้น แม้แต่พระป่าลอยฟ้านะจ๊ะประโยชน์เนาะเขาบอกว่าเป็นสิ่งอันสูงอันเด่นอันงามอันเลิศอันประเสริฐนะก็เรียกว่าสิ่งอันดีอันองค์ประกอบให้สว่างไสวเรืองรองพัดอาโบกโบยไปทั่วสารทิศให้ทำให้รู้ให้คิดเป็นกำลังเขาเรียกว่าบันไดเงินบันไดทองบันไดแก้วบันไดก้าวก้าวขึ้นสู่วิมานแห่งการทำความดีของแต่ละท่านอันประกอบอันส่งเสริมอันเชิดชูมี จริยะอันงดงามบังเกิดขึ้นเราจะได้ใช้ในเวลาขณะใดเราได้ใช้ในเวลาขณะที่เรานั้นได้ไปเสวยวิมุตติสุขนั่นเอง เป็นบุญเป็นทานเป็นบารมีเป็นสิ่งอันเกื้อกูลจะเรียกว่าสะสมนั่นเองได้เมื่อเสร็จแล้วเราจะไปทางด้านทิศใต้นะยังไม่ต้องลงไปก่อนนะจ๊ะประโยชน์นะกองบุญกองกุศลยังอยู่อีกมากมายกายกรองอันเรืองรองรอรับศรัทธาของญาติโยมสาธุชนไม่ว่าจะเป็นตักบาตรพระประจำวันเกิดท่านเกิดมาพร้อมกับเราเราจะทำอันหนึ่งอันใดก็ตาม